ชมบรรยากาศรอบๆนะครับของบ้านริมน้ำ เดี๋ยวผมจะนำ ชมแต่ละจุดแต่ละที่ ของที่นี่ครับ ท่านใด มาเป็นหมู่คณะ ก็สามารถนำโน้ตบุ๊ก มาต่อเชื่อม กับ แอมชุดเครื่องเสียงของ น้าหมูนะน้าหมูนี่คือเจ้าของรีสอร์ทที่นี่ จุดนี้ เป็นจุดที่ มีเครื่องเสียงอำนวยความสะดวกแต่ไม่มี คาราโอเกะท่านก็นำโน้ตบุ๊กมาครับแล้วเชื่อมต่อใช้แอมที่นี่ เสียงใช้ได้ครับน้าหมูเปิดทั้งคืนให้ฟังเพลงเบาๆ รอบๆครับ นั่ง ดิ้งนั่งทานกันไปก็ชมบรรยากาศของคุ้งน้ำ รอบๆผมนี่บังกะโลหรือบ้านแต่ละหลังนี่จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดสะอ้านดีครับ นี่เวทีครับ ว่ากันไปมาก็ร้องเพลง เราอยู่เป็นส่วนตัวครับชุดเครื่องเสียงชุดมอนิเตอร์มีพร้อม นี่ผมฟังเพลงทั้งคืนเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย น้าหมูจะเปิดไว้ตลอด ครับ รอบๆ ของพื้นที่ครับ โปรดชมนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็ จะเป็นอยู่ในก๊วนของเพื่อนฝูงกันมาพักอาศัย เป็นพวกออฟโรดพวก ชมรมเรือ พวกอาสา แต่ละส่วน ที่ค่อนข้างจะมีทุนหน่อยครับ รวมก๊วนกันมา บรรยากาศรอบๆทั้งบ้านพักสะอาดสะอ้านสวยงามครับมีแอร์มีน้ำอุ่น ที่สำคัญเจ้าของใจดีครับ ไอ้คันหลังนี่ผมประทับใจมากๆสวยจริงๆ ครับชมบรรยากาศรอบๆไปนะครับ นี่เซ็นเตอร์มาพักก็มีอาหารเช้าให้ครับกาแฟขนมปังข้าวต้มไข่กระทะ นะ เลือกทานเลือกชม เหมาะกับการพักผ่อน สังสรรค์ ปั่นจักรยาน แนะนำเป็นเสือภูเขาครับ ท่านใดชอบสนุกเกอร์ก็มีครับ นั่งดิ้งกันไป หรือ จะจ้าง คาราโอเกะ มิวสิกก็นำเอามาครับมีชุด